ทั้งเห็ดโคนสน เห็ดผึ้งน้อย ก็ออกอยู่เด้อจ้า ก็ออกอยู่เด้อจ้า นี่ ทุกคน เห็ดผึ้ง งามๆ เลยจ้า ออกอยู่เด้อ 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 ออกอยู่เด้อจ้า นี่ อึ๊บ เต็มมือจ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ ดอกนึงเอาแล้วกัน <laughs> สละดอกหนึ่ง
ยังไม่ได้เดินไปฝั่งนู้นเลยน่ะ อ๋อ อยากเดิน รีบเดินก่อนจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง รีบเดินก่อน คุณสาสิมารับ คุณสาจะมารับนะ
เจอ เจอ เจอทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เจออยู่เด้อจ้า โอ้ ทุกคน นึกว่าแต่สิบ่มีเห็ดเด้อจ้า คือออกหลายอยู่เด้อล่ะพี่น้อง โอ้ my god พี่ พี่น้องเจอด้วยนะจ๊ะ นี่ดอกอะไร ดอกอะไรพี่น้อง นี่จ้า เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้า เห็นบ่จ้า งามงาม นี่จ้า ขาแข็งด้วย กลับบ้าน กลับบ้านจ้ะทุกคน นี่ งามคักพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง อ้าย เห็ดผึ้งหวานเด้อนี่ นี่จ้า โอ้ โอ้ ไม่ใช่ไหม อันนี้เห็ดผึ้ง อันนั้นก็เห็ดผึ้ง ออกหลายอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้ย่างมาทางนี้เนาะ โอ้ย แฟนก็จะมารับแล้ว คุณสาก็สิมาฮับแล้วพี่น้อง ยิ่งสิมาฮับยิ่งเจอ นี่ เห็ดผึ้งนี่ก็งาม ไป ได้แล่นเลยล่ะเช่นนี้ เอ้า ได้แล่นเลยล่ะจ้า จะรีบเดินไปฝั่งนู้น นี่จ้า น้อง ข้อยก็นึกว่าแต่เห็ดอันนี้ผึ้ง เห็ดมะโลเนอร์จ้านี่ ไป สองดอกจ้า นี่เห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้อง พี่น้อง ปึ๊บ นี่ สวยมากจ้า ขายังแน่นอยู่ นี่ดอกหนึ่ง แม่กับลูก โอ้ย ทุกคน นี่จ้า โอ้ย ยังได้อยู่ จะรีบกลับบ้านยิ่งเจอ ข้อยว่าข้อยได้แล่น มาเจอตรงนี้อีกอ่ะ โอ้ย ทุกคน เห็นบ่จ้านี่ ดอกหนึ่ง อ๋อ มันก็มีอยู่นะ พอดีเดินทางนี้ จะกลับบ้านแล้วก็เจอ นี่จ้า ยังโอเคอยู่ อ้าย แต่เขาหนาวนะเนี่ย เย็น ทุกคน เจออีกแล้วดอกหนึ่ง โอ้ย จะกลับบ้านแล้วก็จะเจอ โอ้ย ขาแน่นอยู่ ผึ้งหวานจ้า โอ้ย วิ่งกลับบ้านจะเจอพี่น้อง วิ่งเลยนะเนี่ย จ้า เนี่ย งามๆ แข็งอยู่จ้า อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง เอา นี่ นี่จ้า เออ พอได้กินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เฮ้ย นี่จ้า เจออีกแล้วสองดอกจ้า เห็นปะ ดอกนี่กับผุ่นจ้า อ้าย สิกลับบ้านก็คือเป็นจั่งซี้เนาะ ให้เฮาเจอ พี่น้อง พี่น้อง นี่จ้า อุ้ย ขาเพิ่นยาวมากอันนี้ นี่ โอ้ นี่จ้า งามๆ เลย เจออยู่เด้อจ้า โอ้ย สาธุ สาธุ ขอบคุณหลายๆ สิกลับบ้านแล้ว คุณสารอหน่อยเด้อจ้า รอหน่อย ตัดขาลงนี้เลย ขาดีอยู่จ้า โอ้ย มาพ้อนะจ้า บ่หันกับขาเน่าเบิด ขาแน่นอยู่จ้า นี่จ้าทุกคน งามๆ ถูกไหมนี่ จ้า
จ้า เห็ดวันนี้จ้า ไปเก็บมา เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดฮาริมาด แล้วก็เห็ดผึ้งน้อยจ้า เห็ดมันปูนนิดนึง เดี๋ยวจะเก็บไว้สักสองสามดอก คุณสาสิกินมื้ออื่นจ้า ผัดให้เพิ่นจ้า ทุกคน นี่คือผลงานวันนี้จ้า